วันนี้ เราก็จะ มา เล่นเกมกันค่ะ คือปิด ตาทายอะไรเอ่ยนะคะ ซึ่งถ้าทายผิดเกินครึ่งก็จะต้องเซิ้งรอบไร่นะคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะสั่นหมดแล้วค่ะเนี่ย
เมนูแรก
อืมอันนี้หนูได้กินไปเมื่อวาน มันคือเอ่อ เค้กเคลใช่ไหมคะเค้กเคลกรอบ
คำตอบคือ คิดว่า
เค้กเคลกรอบค่ะ
เก้าค่ะ
อันนี้เป็นน้ำ น้ำอะไร หนูคิดว่าน่าจะเป็นนม
หก
แต่ไม่ใช่นมธัญพืชต้องเป็นนมธัญพืชผสมเคล รสชาติเหมือนสาหร่ายเคี้ยวที่แรกกับรสชาติเหมือนสาหร่ายกินเข้าไปมันจะมันๆเหมือนเรากินถั่ว
ทายว่า
เคลทอดกรอบค่ะ มันคือบราวนี่กรอบแบบ
ให้ทายว่าเป็น
บราวนี่กรอบค่ะ นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
แปด
อันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ไม่เคยไม่เคยไม่เคยรู้จัก
หก
ใบกระถินหรือเปล่า
ไม่ใช่แพะนะ
<laughs> รสชาติเหมือนใบกระถินอ่ะ
ครึ่งหนึ่งแล้ว
นี่ เนี่ยหอมหอมขมิ้นมาเลยเนี่ยมันคือกราโนล่าอันเนี้ย รสชาติมันจะ หวานหวานเหมือนคล้ายๆแกงพะโล้อะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ต้องเป็นซอสแน่เลยเนี่ย อืมไม่ใช่อืมอันนี้อะไรไม่เคยกินอะ เดาน่าจะเป็นซอสถั่วดาวเพราะมันมีความมันมันเหมือนถั่ว
ทายว่าเป็น
ซอสถั่วดาว
ที่สิบเก้าค่ะ
น้ำมะนาวเหรอ
ทายว่าเป็น
น้ำมะนาวค่ะ
โอเคค่ะพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเปิดตาได้ค่ะ
อันเนี้ยไม่ใช่
อันนี้คือ
<laughs> มะรุม
<laughs> เหลือสิบเก้าแล้วนะคะแล้วอะไรต่อคะ
เอ่อ
อันไหนผิดอีก
อันนี้อะไรอ่ะ นี่คืออะไร
สังขยาจิงจูฉ่ายค่ะ
อ้าวเหรอไม่ใช่ซอสถั่วดาวเหรอ
ไม่ใช่น้ำถั่วดาวนะคะเหลือสิบแปดแล้วค่ะ
อันนี้ไม่เคยกินเดาเอา
จะไปลำเซิงเมื่อไหร่คะ
เอาวันที่อากาศดีๆแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับเกมปิดตาทายนะคะของเรานะคะรอบหน้าจะเป็นเกมอะไรถัดไปเดี๋ยวเราติดตามชมนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ